สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องข่าวเศรษฐกิจและคริปโตที่เดือดที่สุดใน สาม โลก กับผมเคนคริปโต ดอกครับ โอ้โห วันนี้บอกเลยว่ามีแต่ข่าวหนักๆ ข่าวที่มันกระทบกับเงินในกระเป๋าของพวกเรานักลงทุนโดยตรงเลยครับ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในตลาดหุ้น ตลาดคริปโต หรือถือกำเนิดในวงการทองคำวันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับว่า โรคเก่าอย่างเฟดเขาคิดอะไรอยู่ทำไมจู่ๆตลาดถึงแดงเถือก แล้วในความปั่นป่วนของโลกใหม่เนี่ย มันมีทั้งกับดักที่รอเชือดนักลงทุนหน้าใหม่ และมีทั้งขุมทรัพย์ที่กำลังก่อตัวขึ้นอย่างเงียบๆ เตรียมตัวให้พร้อมนะครับ เพราะข้อมูลวันนี้พลาดแล้วจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่อง เอาละครับ มาเริ่มกันที่ข่าวใหญ่ที่เขย่าตลาดกันเมื่อคืนเลย เรื่องของเฟดหรือธนาคารกลางสหรัฐที่เราต้องจับตาทุกฝีก้าวเหมือนแฟนที่กำลังจะนอกใจ ล่าสุดมีเจ้าหน้าที่ระดับสูงของเฟดท่านหนึ่ง ชื่อคุณฮัมมาร์กออกมาพูดสั้นๆ แต่ได้ใจความเลยว่า no กับเรื่องการลดดอกเบี้ย no คำเดียวสั้นๆ ครับ จบไม่ต้องอธิบายอะไรยืดยาว ท่านผู้ฟังนึกภาพตามนะครับ ตลาดสินทรัพย์เสี่ยงทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นหุ้นหรือบิตคอยน์เนี่ย มันเหมือนต้นไม้ที่รอฝนครับ และการลดดอกเบี้ย มันก็คือฝนที่จะโปรยเงินลงมาในระบบทำให้คนมีเงินไปลงทุน ไปจับจ่ายใช้สอย แต่พอเฟดบอก no มันก็เหมือนพยากรณ์อากาศที่บอกว่าแล้งแล้งต่อไปนะจ๊ะ ผลคืออะไรครับบิตคอยน์ที่กำลังไต่ระดับสวย ๆ อยู่แถวๆแสนหนึ่งแสนสองโดนทุบเปรี้ยงเดียว ร่วงลงไปต่ำกว่า หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพัน ดอลลาร์ทันที มันคือการส่งสัญญาณที่ชัดเจนมากครับว่า อย่าเพิ่งดีใจไป เงินง่าย ๆ หรือ easy money เนี่ย มันยังไม่กลับมา นี่คือสัญญาณเตือนภัยชั้นดีเลยครับ มันบอกเราว่าอย่าเพิ่ง over leverage อย่าเพิ่งทุ่มสุดตัว เพราะตราบใดที่ดอกเบี้ยยังสูงปรี๊ดแบบนี้ ต้นทุนทางการเงินของบริษัทยักษ์ใหญ่ก็ยังสูง คนก็ยังอยากเอาเงินไปฝากในที่ที่ปลอดภัยกว่าอย่างพันธบัตร มากกว่าจะเอามาเสี่ยงในคริปโต ความผันผวนมันจะยังอยู่กับเราไปอีกสักพักใหญ่ ๆ ใครมีกระสุนเหลือก็ถือไว้ให้ดีครับ จังหวะดีๆ อาจจะมาตอนที่คนอื่นสิ้นหวังกันหมดแล้วก็ได้จำไว้ครับ ตลาดกระทิงที่แข็งแกร่งเกิดจากสภาวะที่บีบคั้นเสมอ แล้วพอตลาดมันซึมๆ แดง ๆ แบบนี้เนี่ย คุณเชื่อไหมครับว่ามันมีอีกตลาดหนึ่งที่เดือดทะลุประหลอดเลย แต่เดือดในทางที่แบบปั่นป่วนจนต้องอุทานออกมาดัง ๆ ว่า what the f is going on หรือมันเกิดเหี้ยอะไรขึ้นวะเนี่ย ครับ ผมไม่ได้หยาบคายนะ แต่มันคือชื่อข่าวเลย เรื่องของเรื่องก็คือเหรียญมีมที่เกี่ยวกับแรปเปอร์ชื่อก้องโลกอย่าง Kanye West หรือที่ตอนนี้เขาเรียกตัวเองว่าเยครับ คือเรื่องมันมีอยู่ว่า อยู่ดีๆ ก็มีเหรียญที่ชื่อว่า วาย แซด วาย ผุดขึ้นมาเต็มไปหมดเลยบนโลกออนไลน์ แล้วแต่ละเหรียญก็อ้างว่าเป็นเหรียญของจริงจาก Kanye West โอ้โห เท่านั้นแหละครับ แมงเม่าอย่างเราๆ ก็บินเข้ากองไฟกันให้ว่อนเลย คนแห่กันเข้าไปซื้อเพราะกลัวตกรถหรือ FOMO ราคาพุ่งขึ้นไปหลายร้อยหลายพันเปอร์เซ็นต์ในเวลาไม่กี่ชั่วโมง แต่แล้วความจริงก็ปรากฏครับ เหรียญพวกนั้นน่ะ ปลอม ของเก๊ทั้งเพ เป็นเหรียญที่ใครก็ไม่รู้สร้างขึ้นมาเพื่อหลอกเอาเงิน พอคนแห่เข้าไปซื้อจนราคาสูงได้ที่ ไอ้คนสร้างมันก็เทขายทุกอย่างทิ้ง ตุ้ม ราคาดิ่งลง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ในพริบตา เงินหายวับไปกับตา คนที่เข้าไปทีหลังก็ติดดอยกันระนาว หลังจากนั้นไม่นานครับ เหรียญ วาย แซด วาย ของจริงถึงได้เปิดตัวออกมา บ้าไปแล้ว มันคือสงครามจิตวิทยาชัดๆ ใครเร็วใครได้ ใครโลภก่อนเจ๊งก่อน มันสอนบทเรียนราคาแพงมากครับท่านผู้ฟัง ในโลกคริปโตเนี่ย DYOR หรือจงศึกษาข้อมูลด้วยตัวเอง คือคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์ อย่าไปเชื่อใคร อย่าไปเชื่อกระแส ยิ่งเป็นเหรียญที่เกี่ยวกับคนดัง ยิ่งต้องระวังเป็น สิบ เท่า ต้องเช็คแล้วเช็คอีกว่ามันมาจาก Official Account จริง ๆ หรือเปล่า มี white paper ไหม ใครคือทีมพัฒนา ไม่งั้นเงินที่คุณหามาเหนื่อยยาก อาจจะกลายเป็นศูนย์ได้ในพริบตา เพราะความโลภของเราเอง แต่ในขณะที่ฝั่งหนึ่งกำลังเล่นกับไฟ อีกฝั่งหนึ่งเขากำลังสร้างเมืองครับ สร้าง infrastructure สร้างเครื่องมือทำมาหากินกันอย่างจริงจัง ซึ่งนี่คือข่าวที่นักลงทุนระยะยาวอย่างเราเราต้องตาโตเลยครับ ข่าวของ MetaMask ครับ ทุกคนในที่นี้ที่เล่นคริปโต ผมว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ต้องรู้จัก MetaMask หรือเจ้าหนาจิ้งจอก กระเป๋าตังคริปโตประจำชาติของเรานั่นเอง ล่าสุด MetaMask ไม่ได้อยากเป็นแค่กระเป๋าตังค์แล้วครับ เขากระโดดลงมาเล่นในตลาด Stablecoin หรือเหรียญที่มีมูลค่าคงที่เทียบกับเงินดอลลาร์แล้ว MetaMask ได้เปิดตัว Stablecoin ของตัวเองที่ชื่อว่า MUSD ครับ โอ้โห แค่นี้ก็น่าสนใจแล้วใช่ไหมครับ แต่มันมีอะไรมากกว่านั้น การสร้าง MUSD เนี่ย เขาไม่ได้ทำคนเดียว แต่ไปจับมือกับ partner ระดับพระกาฬถึง สอง เจ้า เจ้าแรกคือ Mosiro Protocol ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยีเบื้องหลัง และเจ้านี้แหละคือไม้เด็ด นั่นก็คือ Stripe ครับ Stripe บริษัท Payment Gateway ยักษ์ใหญ่มหาอำนาจของโลก บริษัทที่อยู่เบื้องหลังระบบจ่ายเงินของเว็บดัง ๆ ทั่วโลก ท่านผู้ฟังเห็นภาพไหมครับ มันเหมือนกับ True Money Wallet ไปจับมือกับ Visa เพื่อออกบัตรเดบิตดิจิตอลที่ใช้ได้ทั่วโลกนั่นแหละครับ การที่ MetaMask มี Stablecoin ของตัวเองที่ได้รับการสนับสนุนจากเทคโนโลยีของ Mosiro และมีสะพานเชื่อมโลกการเงินเก่าผ่าน Stripe เนี่ย มันคือ Game Changer นี่คือการประกาศสงครามในตลาด Stablecoin ชัดเจน เพื่อท้าชิงบัลลังก์จากเจ้าตลาดอย่าง ยู เอส ดี ที และ ยู เอส ดี ซี ถ้า MUSD มัน work จริง มันจะทำให้เงินจากโลกเก่า หรือ Fiat Money ไหลเข้าสู่โลกคริปโตได้ง่ายขึ้น สะดวกขึ้น และอาจจะปลอดภัยขึ้นผ่านยักษ์ใหญ่ที่เราคุ้นเคยกันดีอย่าง Stripe และ MetaMask นี่คือสัญญาณของการเติบโตในระยะยาวครับ เป็นข่าวดีสำหรับคนที่เชื่อในพื้นฐานและเทคโนโลยี ไม่ใช่พวกที่เข้ามาเพื่อปั่นราคาแล้วก็จากไป แต่พูดถึงความน่าเชื่อถือ พูดถึงการเติบโต มันก็ยังมีเสียงจากอีกฟากฝั่งหนึ่งนะครับ เสียงจากโลกเก่า เสียงจากรั้วมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดที่มองว่าไอ้ที่เราตื่นเต้นกันเนี่ย มันก็แค่ภาพลวงตาที่รอวันพังทลายเพราะกฎหมายยังตามไม่ทัน มีศาสตราจารย์ด้านเศรษฐศาสตร์จากฮาร์วาร์ดท่านหนึ่งครับ คนนี้ดังมากในแง่ของการไม่เชื่อในบิตคอยน์เลย เขาเคยฟันธงไว้เมื่อหลายปีก่อนว่าบิตคอยน์จะมีค่าเหลือแค่ ร้อย ดอลลาร์
แน่นอนคำทำนายนั้นมันผิด ตอนนี้มันราคาเป็นแสน แต่ล่าสุดครับ แกออกมาให้สัมภาษณ์อีกครั้ง แกบอกว่าที่แกทำนายผิด ไม่ใช่เพราะว่าบิตคอยน์มันดีเลิศประเสริฐศรีอะไรหรอกนะ แต่เป็นเพราะผู้คุมกฎหรือ regulators ทั่วโลกน่ะ ละหลวมเกินไป แกพูดทำนองว่าที่ไอ้บิตคอยน์มันยังรอดอยู่ได้ทุกวันนี้เนี่ย ก็เพราะรัฐบาลยังไม่เอาจริง ยังปล่อยให้มันโตเหมือนเด็กที่ไม่มีใครควบคุม ถ้าวันไหนเอาจริงขึ้นมานะ เละ แกมองว่าบิตคอยน์มันไม่ได้มีมูลค่าที่แท้จริงในตัวเอง มันเป็นแค่เครื่องมือของพวกฟอกเงิน พวกเลี่ยงภาษี และนักเก็งกำไร และการที่รัฐบาลปล่อยปละละเลยนี่แหละ คือความเสี่ยงที่ใหญ่ที่สุด มันคือดาบสองคม และเป็นความเสี่ยงที่ซ่อนอยู่ที่เราต้องยอมรับครับ ด้านหนึ่ง การที่ผู้คุมกฎยังไม่เข้ามาควบคุมเต็มรูปแบบ มันเปิดโอกาสให้ตลาดเติบโตอย่างอิสระ ทำให้เรามีโอกาสทำกำไรมหาศาลได้ แต่อีกด้านหนึ่ง มันก็คือระเบิดเวลาครับ เราไม่มีทางรู้เลยว่า วันดีคืนดี รัฐบาลสหรัฐ หรือหน่วยงานกำกับดูแลระดับโลก เกิดเอาจริงขึ้นมา ออกกฎหมายมาควบคุมแบบเข้มข้นสุดๆ วันนั้นตลาดอาจจะสะเทือนรุนแรงแบบที่เราไม่เคยเจอมาก่อนก็ได้ ดังนั้นการลงทุนในคริปโต มันจึงไม่ใช่แค่ดูกราฟ ดูเทคโนโลยี แต่มันคือการจับตาท่าทีของผู้คุมกฎทั่วโลกด้วยครับ ข่าวนี้เป็นเครื่องเตือนใจที่ดีว่า อย่าเดิมพันทุกอย่างที่คุณมี เพราะเกมนี้มันยังไม่จบครับ และนี่ก็คือภาพรวมของตลาดในวันนี้ครับท่านผู้ฟัง มีทั้งความกลัวจากโลกเก่า มีทั้งความโลภและความโกลาหลในโลกใหม่ และมีการวางรากฐานเพื่ออนาคตที่แข็งแรง หน้าที่ของเราคือนำข้อมูลทั้งหมดนี้มาวิเคราะห์ แยกแยะ และตัดสินใจลงทุนอย่างมีสติที่สุดครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับฟังครับ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ ฝากกดติดตาม หากมีข้อผิดพลาดประการใด เคนคนนี้ต้องขออภัย ส่วนใครยังไม่ได้เข้ากลุ่มอัปเดตข่าวคริปโต ทองคำ เศรษฐกิจ อย่าลืมลิงก์ใต้คลิปนี้ครับ และตอนนี้ Stock Signal Screener เปิดให้สมัครแล้ว เครื่องมือช่วยนักลงทุนคัดหุ้นไทย หุ้นต่างประเทศ คริปโตที่มีสัญญาณน่าสนใจหามาจากเป็นพันๆตัว ส่งตรงถึงคุณทุกวัน รีบสมัครก่อนหมด bull run นะครับ สุดท้ายนี้ขอจากไปด้วยคำว่า สวัสดีครับ